สามีของใหม่สุคนธวาเฉลยแทนโพสต์นี้ ใช่พระเอกที่ถูกโยงไหม จากประเด็นที่ใหม่สุคนธวาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาบอกว่า ครั้งหนึ่งเกือบเคยเป็นเหยื่อเกือบเป็นคนโง่ดีนะไหวตัวทันฉลาดพอการครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ดีนะที่ไม่ได้ชอบคนหล่อ55 ทำหลายคนฮือฮาหมายถึงใครบ้าง ก็โยงไปถึงพระเอกที่กำลังมีกระแสข่าวตอนนี้ ล่าสุดสาวใหม่เปิดใจบอกว่า ไม่ได้หมายถึงใครอาจจะคิดไปเองถ้าพูดตั้งแต่อยู่ในวงการบันเทิงมา 23 ปีเป็นธรรมดา ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้สวยมาก มีพระเอกมาจีบดาวร้ายมาจีบแต่ไม่สนใจใครไม่ได้หมายถึงใคร เมื่อถามว่าใช่คนที่หลายคนกำลังโยงไหม สามีของสาวใหม่ตอบว่า คิดเองตามนั้นเลยผมเฉลยให้เลยตามนั้นเลย สามีของใหม่สุคนธวาเฉลยแทนโพสต์นี้ ใช่พระเอกที่ถูกโยงไหม จากประเด็นที่ใหม่สุคนธวาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาบอกว่า ครั้งหนึ่งเกือบเคยเป็นเหยื่อเกือบเป็นคนโง่ดีนะไหวตัวทันฉลาดพอการครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ดีนะที่ไม่ได้ชอบคนหล่อ 55 ทำหลายคนฮือฮาหมายถึงใครบ้าง ก็โยงไปถึงพระเอกที่กำลังมีกระแสข่าวตอนนี้ ล่าสุดสาวใหม่เปิดใจบอกว่า ไม่ได้หมายถึงใครอาจจะคิดไปเองถ้าพูดตั้งแต่อยู่ในวงการบันเทิงมา 23 ปีเป็นธรรมดา ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้สวยมาก มีพระเอกมาจีบดาวร้ายมาจีบแต่ไม่สนใจใครไม่ได้หมายถึงใคร เมื่อถามว่าใช่คนที่หลายคนกำลังโยงไหม สามีของสาวใหม่ตอบว่า คิดเองตามนั้นเลยผมเฉลยให้เลยตามนั้นเลย